สวัสดีค่ะท่านผู้ชมแฟนช่องทุกๆท่านที่เขามารับชมรับฟังค่ะ มื้อนี้ก็ได้มาถ่ายคลิปของน้องต้นกล้าเนาะค่ะท่านผู้ชม งวดก่อนเนาะค่ะน้องก็ให้ สองสี่เนาะค่ะท่านผู้ชมเกือบถือเนาะค่ะเฉียดไปแต้มหนึ่งเนาะค่ะมื้อนี้เฮาก็มาลุ้นกันใหม่เนาะค่ะ ว่าจะได้แนวทางตัวใดจากน้องเนาะค่ะท่านผู้ชม เขามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อที่จะบ่ได้พลาด คลิปใหม่ๆที่ทางช่องได้นำเสนอเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อ ตอนนี้ยายเพิ่นก็กำลัง แต่ง ขันหาอยู่เนาะคะท่านผู้ชมเนาะเพิ่นจะ ขอเลขกับน้องเนาะค่ะให้น้องหยิบจับตัวเลขให้เนาะค่ะ เฮาก็มาทาลุ้นกันเนาะค่ะท่านผู้ชม ว่าตัวเลขแนวทางกับน้องจะได้ตัวใดเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็น บรรยากาศหน้าบ้านของน้องต้นกล้าเนาะค่ะท่านผู้ชม
อื่นก็ไปรับฟัง จากปากของน้องเค้กเนาะค่ะถึงเป็นพี่สาวของน้องต้นกล้าก่อนเนาะค่ะท่านผู้ชม ว่าน้องสิให้ตัวเลขแนวทางตัวใดในงวดนี้เนาะค่ะ ไปรับชมเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องอิหยังก็ลูก
เค้ก
น้องเค้ก น้องเค้ก น้องเค้กมักเลขตัวใดงวดนี้ เดี๋ยวจะมาทายทายน้องต้นกล้าเป็นน้องชายของน้องเค้กนี่ค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวจะถามน้องเค้กก่อนว่า น้องมักเลขตัวใดงวดวันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่ลูก บอกท่านผู้ชมนี่ลูกมักเลขตัวใด ฮะกีฬามักเลขตัวใดงวดนี้
เลขออกยังลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวเออเลคิดว่ามักตัวใดลูก บอกท่านผู้ชมเฮาตู้หาได้ค่าขนมก็เพิ่นบ่จัก เดี๋ยวจะมาทายน้องต้นกล้านี่ค่ะท่านผู้ชม
บอกแม่ทำบอกถือด้วยแม่ซื้อขนมมาให้กินอีก
<laughs> ฝันบ่ลูกหรือบ่ฝัน อีลาบ่ฝันอีลามักเลขตัวใดบ่ ฮะ เดี๋ยวมื้อนี้จะมาถ่ายคลิปน้องต้นกล้าค่ะท่านผู้ชมอันนี้เป็นพี่สาวเพิ่นค่ะ พี่สาวน้องต้นกล้างวดที่แล้วน้องต้นกล้าหยิบให้
สองหนึ่ง
ฮะ
สองหนึ่ง
อีลามักสองเว้าเว้ามาเว้าดังๆเลยลูกมาไว้ใกล้แม่ไหม อีลามักเลขอีหยังก็
สองหนึ่ง
อีลามักสองหนึ่ง เอออีมักเลขตัวนี้บ่ลูก เออ ตัวเดียวบ่ลูก
อ่า
เอาถาดงวดนี้ออกสองหนึ่งเด้ออีลาได้ขนมเด้อลูกเด้อได้ขนม อาจจะได้ชุดสวยด้วยนะถ้าท่านผู้ชมเฮาได้โชคกับน้องเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะนี่น้อง น้องเค้กเนาะน้องเค้กเป็นพี่สาวของน้องต้นกล้าค่ะงวดที่แล้วน้องต้นกล้าก็หยิบตัวเลขให้เฉียดไปแต้มหนึ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมงวดนี้ก็จะมาให้น้อง หยิบให้คือเก่าตอนนี้น้องกำลังอาบน้ำอยู่ค่ะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะไปถ่ายคลิปของน้องต้นกล้าเนาะค่ะก็เลยถามพี่สาวเพิ่นก่อนเนาะค่ะน้องบ่เคยบอกเลขผู้ใดจักเทื่อเด้อค่ะน้องเค้กเพิ่งจะบอกของกับช่องแพรพารวยเฮาเป็นเทื่อแรกเนาะค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมถือเด้อลูกเด้อ เออค่ะเนาะลูกเนาะจะขอบคุณน้องหลายๆค่ะ อีลาสามตัวอีลามักบ่มีตัวมักบ่ลูก
มีค่ะ
เออมีค่ะ มักตัวใด บอกบอก เอฟ ซี เฮาแหน่
ตัวไหนลูกสามตัวตัวไหนลูก
สอง
อะไรนะลูกดังๆลูกดัง
สองห้าสี่
สองหาอีหยังนะ
สองห้าสี่
สองห้าสี่อ๋ออีลามักสองห้าสี่ติลูก
ๆทะเล
สามตัวนะถ้าสองตัวอีลาบอกสองหนึ่งเนาะ เพื่อมันจะออกเนาะเฮาก็บ่ฮู้ว่าเลขจะออกตัวใดเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ อันนี้ก็น้องบ่เคยบอกจักเทื่อแต่ว่าน้องมักตัวนี้เนาะค่ะก็ลองพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อเฮาก็บ่ฮู้ว่าเลขจะมาตัวใดเนาะ ก็ความไร้เดียงสาของเด็กน้อยเนาะน้องมักน้องก็บอกเนาะค่ะท่านผู้ชมทั้งช่องก็ถามเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะขอบคุณน้อง น้องมากๆเด้อลูกเด้อ อ่า ขอบคุณค่ะสวัสดีท่านผู้ชมนะลูกสวัสดีค่ะ ถ้าได้หลังจากงวดที่แล้วเนาะค่ะ เฮาได้มาถ่ายทำน้องเนาะค่ะท่านผู้ชม น้องยิบ โชคให้ก็เฉียดไปแต้มหนึงเนาะค่ะท่านผู้ชมงวดนี้ก็เลยพามาหาน้องใหม่ค่ะงวดที่แล้วได้ มากะสองสี่เนาะค่ะที่เฉียดแล้วก็ศูนย์สี่ออกรางวัลเลขท้ายสามตัวเนาะค่ะท่านผู้ชม งวดนี้ก็มาขอน้องใหม่นะคะน้องก็นั่ง กินขนมอยู่นั่นนะคะท่านผู้ชม กำลังอาบน้ำทาแป้งเย็นๆเนาะ เนาะน้องต้นกล้าเนาะลูก ยายเพิ่นก็กำลังแต่งขันหาไว้อยู่ค่ะ เดี๋ยวต่อไปเฮาก็จะไปถ่ายทำเนาะค่ะยายเพิ่นแต่ง พิธีขอก่อนนะคะท่านผู้ชมขอให้น้องขอให้เพราะว่าปกติแล้ว น้องเพิ่นก็ให้โชคประจำอยู่เนาะค่ะ สำหรับน้องต้นกล้าเนาะค่ะท่านผู้ชมให้โชค ป้าลุงเพิ่นเนาะค่ะ งวดนี้อาจจะเป็นโชคดีของ เอฟ ซี แฟนช่องเฮาก็ได้เนาะค่ะท่านผู้ชม ทั้งช่องก็ อยากมาหาแนวทางเด็ดๆไปฝากไปต้อนพ่อแม่พี่น้องกับน้องเนาะค่ะเพราะว่าน้องเพิ่นเคยให้โชคดูเนาะค่ะท่านผู้ชม เขามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อที่จะ บ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่ทั้งช่องได้นำเสนอเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อ เนี่ยไก่ตัวนี้ก็ยังอยู่คือเก่าค่ะ มักมาเล่นหน้าบ้านคือเก่าเนาะค่ะ ยายเพิ่นก็นั่งในเพิ่นแต่งขันอยู่ข้างในอะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นกำลังแต่งขันหาอยู่ค่ะยายงอนเนาะเพิ่นก็ กำลังแต่งขันถาเดี๋ยวให้ยายเฮ็ดพิธีให้เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ มื้อนี้ก็ อยู่นำกันก่อนเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้ออยู่ฐานรุ่นนำกันก่อนเนาะว่าจะได้ตัวเลขแนวทางตัวใดเนาะ อืมกำลังหม่ำขนมเหรอลูก ฮะ เบิ่งแนวหน้าท่าหน้าขาวปนลอนอยู่น้องต้นกล้า อ่าแซ่บบ่ลูกมีแขวจะแขวแล้วนะฮะ <laughs> กินขนมเป็นแล้วเนาะ กำลังเออ กำลังฝึกกำลังหัดเคี่ยวเนาะค่ะ อ่า อาบน้ำเพิ่งเสร็จทาแป้งขาวมันลอนอยู่น่ะเย็นสบาย อ่ะอ่ะ อ้าวจ้า จ้าติงจาแล้วบัดนี้เนาะ เอ้ย อยากจับตัวเลขหรือบ่หรือจังใด มื้อนี้ให้โชคท่านผู้ชมเด้อลูกเด้อ ให้โชคแม่นๆเด้อ โอ้ยเขียวใหญ่เลย กินอันกินข้าวไป
กินละเอื้อ
กินข้าวกินอันพวกอันซิลิแลกพวกนั้นหรือข้าวเม็ดแล้วกิน
บ่บ่บ่ข้าวเม็ดข้าวเม็ดข้าวข้าวเม็ดข้าวต้ม
ป๊าดคือเก่งแท้ อ๋อกินข้าวต้มแล้วเออระวังตกเตียงเด้อนั่นเด้อ
แม่น
อ่าก็เบิ่งความน่ารักของน้องไปก่อนเนาะ เดี๋ยวสิให้จับโชคจับลาภให้เนาะ ยายยายเพิ่นขอแล้วไปไปไป ไปไปไปหายายไปลูกไปยายเพิ่นกำลังเฮ็ดพิธีขอเดี๋ยวให้น้องขอให้ไปอุ้มไปหายายดีกว่า อืม คนละท่านผู้ชมไปหายายงอนเนาะ ยายงอนเพิ่นกำลังขอให้เดี๋ยวให้ขอกับน้องเนาะค่ะ
เค้กเค้กเค้ก
อ่า
ไปเสียไฟนะลูกเสียไฟนะ
เดี๋ยวให้ยายขอให้อ่ะขอกับน้องนี่แหละอ่ะ
ขอของดี
เออขอของดีกับน้องเอาท้ายเปิดให้แล้วเนี่ย เออ <laughs> มึงเนี่ยบ่อยบ่อยที่เห็นตัวเลขจิอยากจับเลยแหละน้องบ่แม่นธรรมดาเด้นี่ค่ะอ่า
ขอของดีเด้อขอของดีเด้อ
เออเพิ่นเจาะเออ เออ เอางวดนี้ให้ท่านผู้ชมเฮาได้โชคได้ลาภนำเด้อลูกเด้อ หวัดดีค่ะยายงอนมึงแน่งวดตัดผมใหม่บ่แม่ โอ้ยหวัดดีค่ะโอ้ยยายงอนแม่นบ่ มึงแน่ยายกับหลานอาบน้ำใหม่ๆเย็นสบายเลย อ้าวมื้อนี้ก็มาขอโชคขอลาภกับน้องคือเก่าเด้อแม่เด้อให้แม่ แม่เฮ็ดพิธีให้เนาะ อ้าวเริ่มพิธีเลยแม่เอา ให้ได้โชคโชคมันมาน้ำกันเด้องวดนี้เด้อ
มัน
งวดวันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่เนาะให้ เอฟ ซี เฮาได้โชคได้ลาภนำ กำลังกินขนมบ่ทันเบิด บ่ทันเบิดเพิ่นบ่ทันอันนี้ให้เพิ่น
เด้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 
นั่นโอ้กำเลยเอาได้แล้วได้แล้วสองตัวนั่นแหละเอา บ่ทัน
เก็บเก็บนะเก็บเก็บ
นั่นนั่นนั่น อันเบิ่งเบิ่งตัวเลขเนี่ยนาง เบิ่งตู้น้องได้ตัวใดสองตัวนะเอา ไปเอากระเป๋าเขามาให้เลยลูก
โอ้ยเฮียละไป
อ่ะตัวนี้อ่ะ อ่ะมาเปิดเปิดเปิดหน้ากล้องนี่ได้ตัวใด
สี่
ได้เลขสี่กับเลขหยัง
ก็ฟังนี่บะ
ได้รอบแรกได้เลขสี่เนาะ เลขสี่ก็เลขหยังเลขเจ็ดอ่ะ
เจ็ด
รอบแรกได้เลขสี่ก็เลขเจ็ดเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เอาให้น้องหยิบอีกอีกรอบนึงเอาม้วนม้วนก่อน ม้วนเข้าไปให้มันครบเบิดทุกตัวคือเก่า
ให้ไพ่
ฟ้าวอยากให้โชคเลยเนาะลูกเนาะงวดนี้เนาะตั้งใจได้อลูกเด้อเอายกตู้ใส่หัวเนี่ย ว่าจะได้ตัวเลขโชคลาภตัวใดเนาะค่ะ อืม งวดก่อนก็เฉียดฉิวเนาะค่ะอ่ะ เพิ่นก็แต่งขันหาค่ะเออยายงอนเพิ่นแต่งขันเออ
อ้าถูก
อ่ะ โอ้อันในมือเพิ่นพอดีสามตัวพอดีอ่ะมาเปิดเบิ่งตู้สามตัวได้อีหยัง
บ่
มีเลขห้า มีเลขสี่ อีกตัวหนึ่งเลขอะไรอู้ตัวเดียวนึกว่าตัวเดียวกัน
แปด
ห้าสี่แปดเนาะ ห้าสี่แปดรอบแรกได้อะไรนะ
สี่สี่เจ็ด
รอบแรกได้สี่เจ็ด รอบสองได้ห้าสี่แปดอ่ะ นี่เด้อค่ะท่านผู้ชมนี่คือตัวเลขที่น้องหยิบให้เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวทั้งช่องก็จะเขียนให้ เอฟ ซี แฟนช่องเฮาได้เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เอา
นั่งอยู่ละนั่งอยู่
เย็นเค้กเอาออกนั่นเอาออกนั่น
แป๊บหนึ่งเด้อ
แก้วน้ำเอาออกแก้วน้ำ
ผู้ชมอันนี้ก็คือตัวเลขทั้งเบิดทั้งมวลเนาะคะของน้องเค้กและก็น้องต้นกล้าบอกเนาะค่ะท่านผู้ชม ที่น้องเค้กบอกที่แรกเนาะค่ะน้องเค้กเป็นพี่สาวของน้องต้นกล้าเนาะค่ะ ที่น้องบ่เคยบอกเลขจากเทือกับท่านผู้ชมพอดีทั้งช่องเฮามาพ้อน้อง นาอยู่ หน้าบ้านเนาะค่ะก็เลยลองถามน้องเนาะค่ะว่าน้องมักเลขตัวใดเนาะค่ะ เพิ่นก็บอกที่แรกน้องบอกสองหนึ่งเนาะค่ะท่านผู้ชม ที่นี่ถามรอบสองว่าเลขสามตัวมักตัวใดน้องบอกสองหาสี่เนาะค่ะอันนี้เสียงเสียงของน้องต้นกล้าเด้อค่ะมันเสียงดีเสียงดีแล้วก็น้องต้นกล้าหยิบจับให้นะคะท่านผู้ชมคือ ห้าสี่แปดนะคะกับสี่เจ็ดนะคะท่านผู้ชม ซื้อเลขน้อง กับบ่หลายชุดบ่หลายหางเนาะค่ะท่านผู้ชมให้ เอฟ ซี แฟนช่องเฮาตัดเล่นนำเด้อค่ะเด้อ เลขเพิ่นก็มีแค่ อย่างละชุดเนาะค่ะท่านผู้ชม สามโตชุดเดียวสองโตชุดเดียวเนาะค่ะ ตัดเล่นก็คือสิบ่หลายชุดบ่หลายหางเนาะค่ะสำหรับคนที่มักที่ชอบตัวเลขกับน้องเค้กและก็น้อง ต้นกล้าเนาะค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้ก็จะให้ เอฟ ซี แฟนช่องเฮาเนาะค่ะ รับชมตัวเลขนี่แล้วก็เอาไปพิจารณาเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อตัวเลขก็เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะเฮาก็บ่ฮู้ว่าเลขจะมาตัวใดเนาะค่ะเอาให้ยายงอนอวยพรให้ เอฟ ซี เฮาหน่อยค่ะยาย งวดนี้ให้เฮงๆปังๆสู่คนนะ
เอ อให้เฮงเด้อบัดนี้เด้อ ให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวย
ค่ะงวดวันที่สิบหกนี่ให้
ให้หั่งให้มีมันออก
เอฟ ซีแฟนช่องเฮาได้โชคได้ชัยนำในเด้อยายเด้อ
เออ เออ โชคใช่
ก็ให้ได้โชคกับน้องต้นกล้าเด้อค่ะ
เออ จ้าเนาะน่ะ
อ่า
ให้โชคให้มานเนาะเคีย
ยายเพิ่น
ให้โชคให้มานเด้อให้หั่งให้มี
<laughs> ค่ะ
ให้ร่ำให้รวย
อาสาธุสาธุค่ะยาย
อืม
ขอให้คำอวยพรของยายเป็นจริงเนาะค่ะ
อืม อืม
คนจะได้มีเงินมีคำใส่เนาะยายเนาะ เฮาก็อยากให้ เอฟ ซี แฟนช่องเฮาได้โชคได้ลาภเนาะยายเนาะเพราะว่า
โอ้ยอยาก
งวดมื้อนี้งวดเมื่อกี้ก็เสียดายเฉียดไปแต้มเดียวเนาะงวดนี้ขอให้เขาตรงๆปังๆเนาะค่ะยายเนาะเอาอัดหยิบจับให้หนูเนี่ยอ่าเจ๊จับเลย
มีโชคมีลาภคือเพียง
อันนี้คือตัวเลขกับ ของน้องเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อ อ่า ขอบคุณยายงอนค่ะ
นี่นี่ลูกนี่นี่ ตั้งแต่
ค่ะทั้งช่องก็ขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เขามารับชมรับฟังค่ะ ขอให้ทุกคนมีโชคมีชัยในงวดวันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้ากันสุขุสุขคนเด้อค่ะ ขอขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ อ่าขอขอบพระคุณยายคือกันค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ